ทักทายสบายดีเนาะพี่น้องควงฝ่ายทุกคู่ทุกคนมื่อนี้กับพ่อพ่อกับเบลล์สแตนด์อีกค,คือเก้าเนาะพี่น้องมื่อนี้กับซีมาขนเข่าเนาะพี่น้องขนเขาหน้าแซงเนาะ <c oughs> นเด้เอบรรยากาศเนาะพี่น้องแดดฮอนฮอนพอดีพนตกห้ามเข่าเนาะพี่น้องอยังกองอยู่บรทันเด็ปั่นเนาะของอยังแจักว่าออกงอกแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า เกือบสองอาทิตย์น,นะพี่น้องเนาะพอดีข้าววียกกันเลยบัวได้มาขนจะเขื่อนเนาะก็เลยขนกระตุกใส่เกี่ยวกำนะพี่น้องอันนี้เกี่ยวหมูว่านนี่เนาะแต่ซีมาขนมื่อานนี่น,ะ,ะ,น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 ะพี่น้องน,นี่กะหยุดทงให้ทงนาคือเกา ่ไปพี่นไปเปิ้นกันเลยเนาะมื้อนี้บ,บ่าวแฮ่ซะแล้วสิมาแบกเข้าเนาะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิง่งไดชมนํากันเนาะไป ทอเมื่อยอ้าวเรพี่น้องตอนนี้ก็ได้นั่งเซ้าเมื่อยแล้วเนาะคนไปคนมาก็เมื่อยแล้วอืมตัดบ่น้อยจุเป็นไดน้ํามันมดบ่นตัดฮ้อนพี่น้องเอ้ยดสิตกไ้มอยู่แต่มันมันเอานอแดดบ่มี าไปพี่น้องคนโตอ,อีกสู้ๆเมื่อยครับพี่น้องเอ้ยโคตร บรรากาศมือนีเนาะพี่น้องพี่มาคนเข่าเลยมือนคนพี่ตกเนี่มื่อค้นเลยนะบันนะกะทุงให้ทุกหน้านะจค่คคนเข่าท่านบ่ท่านน้มืดแเรือจะอกบ่มีจระเข้าสู่กับบรรยากาศคนเข่าใส่คน น่อยใอยจุกฝนเขา่าได้แจ็คสอบปีนี้ประมาณแจ็คสอบหาร้อยสอบิบนะพี่น้องเอ้ยซิวๆิวหาร้อยสิบปีนี้ป้ายมันได้นี่หาร้อยนี่พี่น้องเอ้ยปกติก็ได้ผูและหาหกสิบผูและป้ายมันหาร้อยนะ ลุยอย่างเดียวคนกัสิมา ซุ้มนี่กับซุม้มนี่ก็ใส่ปบา่นองเด้อเอาเอิ่มลอยมาส่งมาจิขอบใจหลายๆพาวพี่น้องเอ้อเยพ,พน,ยพพนที่ตกมาส่งน้ำแข็ง ตอนนี้เฮ้าก็ได้ผู้ชนับสนุนโดย M100 มาอีกแล้วนะพี่น,น้องมีแล้วมีพลังคึกคึกขึ้นๆคึกขึ้นคึกคึกขึ้นคนเข่าดอกพี่น้องเอ้ยลุยต่อไปเนี่ยพลังใบพลังใบก็บมาพี่น้องน้ำแข่ง ເໝາະຫມົດເຫຼືອບໍ່ເປື່ອຍຖິ້ມບໍ່ຈະບາດນີ້ມີແກ້ຕິກເບາະຂະຫນາດຊນຸນໂດຍນ້ໍາແຂງບໍ່ສະອາດພີ່ນ້ອງ อเอาครับสำหรับคลิปนี้กับจบเที่ยวทะเนน้อะพีน้องเนะาะผู้ได้หมักกับกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บแบบนี้ถาแนวเด็คลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะก็ขอกลับครับว่าสบายดี